สวัสดีค่ะมาพบกับ Jan Hom อีกแล้วนะคะ วันนี้น้องฟองทิพย์ก็จะมานอนกับ Jan Hom ด้วยนะคะ เพราะว่าตากับยายของน้องพองทิพย์นะคะ
ไป
งานแต่งของหลานสาวที่ตะเลือนะคะ น้องพองทิพย์ก็อยู่บ้านคนเดียวนะคะ น้อง Jan Hom ก็เป็นห่วงนะคะ ก็มานอนขอให้น้องพองทิพย์มานอนอกับ Jan Hom ด้วยที่นี่นะคะค่ะก็ วันนี้ Jan Hom ก็จะทำกับข้าวไว้รอนะคะ มาดูกันนะคะว่าเออน้องฟองทิพย์จะมาก่อน Jan Hom ทำกับข้าวหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนนี้ Jan Hom ยังยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะคะค่ะ Jan Hom ก็จะไปอาบน้ำแล้วก็ทำกับข้าวไว้รอน้องฟองทิพย์นะคะค่ะ มาดูกันนะคะว่าน้องฟองทิพย์จะมาหลังหรือก่อน Jan Hom ทำอาหารเสร็จนะคะค่ะ ตอนนี้ก็ขอไปอาบน้ำก่อนนะคะ
น้ำเดียวจัง อืม
ดื้อได้จังหวะจังเนาะก็คือกลัวไงอยู่บ้านคนเดียวอ่ะก็ต้องรีบๆอ่ะใส่เสื้อ
ใช่ Jan Hom Jan Hom ยังไม่ได้ใส่เออไม่ได้เปลี่ยนเอ้ยไม่ได้อาบน้ำเลย เมื่อกี้บอกว่าจะอันน้องพงทิพย์จะมาก่อนหรือมาหลัง Jan Hom ทำอันทำอาหารนะคะ สุดท้ายก็มาก่อนนะคะ ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
เอาของผักมาด้วย
คืออะไรอ่ะ
มันสับปะหลัง
มันสับปะหลังนะคะ เห็นพี่โอแก้วบอกว่าแบบนั้น เราเราสองคนก็ไม่รู้นะคะว่า
เขาเรียกอะไรนะคะ
เป็นอะไร ใช่แล้วค่ะ
ปลูกเองก็เลยหยิบมานะคะ เพื่อจะทำอาหารนั่นเองนะคะ พี่อย่าลืมใส่ชุดเหมือนกันนะ
ไม่ลืมค่ะ
เรามีชุดบอลเหมือนกันนะคะ
ก็จะไปอาบน้ำก่อนนะคะ น้องคงทิพย์ก็เล่นในในบ้านไว้ก่อนเดี๋ยวก็ค่อยไปทำกับข้าวด้วยกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ตอนแรกก็จะทำไว้รอนะคะ แต่
ที่ไหนได้
จะทำด้วยกันเลยนะ
แอบมาก่อนไง
ใช่แล้วอืมโอเคค่ะงั้นไปอาบน้ำก่อนนะคะ
ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาทำกับข้าวกันเลยนะคะ วันนี้ไม่รู้ไผจะไผหลับนะคะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าไผจะมาหรือเปล่า ถ้าไผไม่มาก็ต้องมืดๆค่ะ
เขาต้องเอาอะไรอะเอาเอาเอาอะไรขัดก็ไม่รู้นะมันจะออกง่ายมาก อันนี้คือ เดี๋ยวต้องไปปอก
วิธี
ไปปอกเปลือกอยู่แล้ว ไปปอกเปลือกอยู่แล้วไม่เป็นไร
ใช่ ก็ต้องเอาเอาเออเอาเอาลินออกนิดหน่อยนะคะ เพราะมันจะมีดิดที่อยู่
ใช่ใช่ใช่
ความสะอาดเพื่อความสะอาดนะคะ
ค่ะ
เราก็จะไปขออะไรของป้านะ
แครอทนะคะ
ที่โซนของป้านะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้ก็ จะไปขอป้าก่อนนะคะ ที่บ้านหลังนี้เลยนะคะไปไป
ของน้องของที่ไม่ได้เออไม่ได้ปลูกแครอทอะมันจะเป็นอะไรไม่รู้ที่ขาวๆตะกี้นั่นแหละมันก็คล้ายๆแครอทแต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร
เขาก็อันของป้าก็เหมือนกันนะคะ มันจะเป็นสีแรงๆนะคะ เหมือนของน้องพงทิพย์เลย
อันนั้นก็จะเป็นแบบแครอทนะคะเขาเรียกแครอทนะคะ
ใช่ไม่ไม่รู้ว่าตอนนี้มีอยู่หรือเปล่านะคะ ก็จะไปถามป้าดูนะคะ
รู้สึกไหมว่าหนูเตี้ยๆคือ
เจีย
ไม่คือมันอยู่ข้างล่างไงเออ
เอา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 ใกล้ๆเอาเอาใกล้ๆเลยไปไป
มันสิวอะ
ตกลงว่ามีนะคะ เราก็จะไปเอานะคะ
ใช่ป้าให้เราไปเอานะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ป้าอนุญาตให้เอาไปเอาแล้วนะคะ เดินไปเอานะคะ
ใช่
ต้องข้ามน้ำด้วยนะคะ ที่เราไปส่ง เออพี่หัวแก้วเขาน่ะ ต้องข้ามนั้นไปอีกนะคะ จะกลับ
ใช่แล้วใช่แล้ว
แล้วก็ถึงเลย
ค่ะ
เอาแล้ว
ค่ะ
นี่กำไข่ยังพักเปี้ยมนี่แกเอาไปจิ้มใส่ไข่อะ
อ๋อ อันนี้
กำจะมาโค
ผักอะไรอะ เดี๋ยวก็มาขอนะ
เอาไปจิ้มใส่ไข่อะ
นี่นี่
นี่
อันนี้คือที่เขาเนี่ย
ใช่ค่ะ อันกำมาไข่ก็เอาจิ้มใส่หวยอะไรเนี่ย
อืม
อะไรอะไร
ใช่ใช่ว้าววิวดีนะ
ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่ในหลังถ่ายข้างหลังเออ ใช่ใช่มีดอกไม้ธรรมชาติด้วย ดู
มันออกมาเองใช่ไหมพี่
ใช่ สวยมากเลยอะนี่เลยนะคะ
ดอกกุหลาบ
ใช่ดอกลิ้นจี่นะคะ ที่นี่เรียก
นี่พี่ๆดูแบบเออ
โอ้ย
สวยสวย
สวยมากเลยอะ
ธรรมชาติอะ อันนี้คือออกมาเองไม่ไม่มีใครปลุกนะคะ
ถึงสวนแล้วนะคะ
ไปรู้เลย เหนื่อย วิ่งมาเนี่ย ไปรู้เลยว่ามีอะไรบ้าง
มาดูเลย
ลงไปข้างล่างนี่เลยสิ
ทางนู้นอะมันมีทางนู้นอะ
วิ่ง วิ่ง
ไปเหรอ
วิ่งวิ่งวิ่ง
มันจะมืดแล้ว
ใช่ มันจะมืดแล้ววิ่งเลย
ตัวยาวมาก
เออออกกำลังกายแบบนี้ทุกวันก็จะได้ผอม
เพราะว่าตัวอ้วน
ใช่ ถ้าเราผอมก็ไม่เหลืออะไรแล้วตัวเรา
ถึงแล้ว มันจะเป็นต้นแบบนี้
เหนื่อย
เนี่ย ไม่รู้ว่าจะมี
หูหรือเปล่าอู้ว้าว
นี่ไง
เห็นไหมคะว้าว
ดูคนเหนื่อย เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยบ้าง ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยเลย
เอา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 นี่เลย
ได้แล้ว อันนี้ก็คือเหมือนข้างในมันก็จะเหมือนของน้องพองทิพย์นะคะ แต่มันไม่ใช่พันธุ์เดียวกันนะคะ
ใช่ใช่
คนละพันธุ์นะคะ
เดี๋ยวช่วย เล็ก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 ใช่ไหม
จะมีลูกเล็ก
ใช่ใช่ห่วย ภาษาเออภาษาขืนไทยคือเขาจะเรียกว่าห่วยนะคะ ใช่ไหมของพี่
เออใช่ใช่หวยน้อยหวยใหญ่เนี่ย
โอ้ย
เราไม่ต้องเอาไปเยอะแม้แต่กี้เราก็มีของเราแล้วอะ
ฉันขอฉันดกอันหนึ่งเถอะ
สี่อันแล้วนะคะ โอ้ทำไมเห็นสิวชัดจังอะ
โอ้ไม่ได้เลยเนี่ย โอ้
ได้แล้ว ไปพอแล้ว ไปดูผักตังไปดูผัก
มันก็จะไม่ค่อยใหญ่นะคะ ตัว
มันจะมีกี่อย่างเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าจะมีอะไรอีก
ใช่ใช่ใช่หน้าไม่เห็นเห็นเห็นใช่ไปรู้นะคะว่ามีผักอะไรอีกนะคะ
โอ๊ย อันไหน อันนี้
อันนี้ผักสลัด
เหรอ
ใช่ อันนี้มันจะเป็นเจอมันนะมันน่าจะเป็นเมล็ดมันนะคะ
อันนี้ผักกาดขาวใช่ไหม
ใช่ผักกาดขาว
เราต้องเอาผักกาดขาวไปด้วย
โอ้นี่เมื่อกี้เราอะมันเอาต้นเล็กๆอะที่นี่ตัว
ต้นใหญ่มาก
ใช่ไปเอาแล้วมั้งพอแล้วมั้ง
เอาอีกต้นไหมทำดู
เออเออทำแล้วมันก็เหมือน มันก็ เออไม่
มันก็ไม่ต่างอะไรกัน
ใช่ใช่ใช่
เอาผักหวม
เออ ก็เอาผักซี่
พี่ ผักซี่ผักซี่ พี่พี่เราเราได้ไหมคะว่าเราจะไปทำอะไร
ค่อยรู้กันค่ะอุ้ยนกนกนกโน้ยสวยมากเลยอะค่ะ ก็กลับบ้านนะคะ เย็นแล้วไปทำกับข้าวกันเลยค่ะ โอ้โหวิ่งไปเลยเหรอนี่นะคะเราก็กลับมาที่ที่นี่อีกครั้ง <laughs> กลับแล้วกลับแล้ว
ไปกลับบ้านแล้ว
ใช่เราก็จะมาขอผักผักแป้มนะคะเขาเรียกที่เขาภาษาไทยเขาเรียกอะไร
ไม่รู้นะลืมแล้ว
นี่ป้าป้าก็อยู่ในสวนพอดี นี่นะคะต้นนี้ปะพูขอพระแปมอีเนอร์เฮ้ยให้ด้วยนะคะอ๋อสูงก็สูงอยู่สูงมากนะคะ
ขอพักแป๊บอินเนอร์
ตัวเราไม่ถึง
มากอะ
มากอะ
คิดว่าเดี๋ยวเราเล็ด
จับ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 โอ้เห็นดีมากเลย
มันสูงเราต้องเอาข้างล่างมันเองนะคะโอ้โคตรสูงเลยอะ
ถึงไหม
แล้วเราสีเอาจังไหนอะ
โอ้สูงอยู่สูงมากเลยนะคะ ไม่รู้ป้ากันว่าทำอะไรเนาะนี่นะป้าครับป้าพูดให้ซังอะ อ๋อกำลังเล็ดผักเห็ดกลางขอมนี่ นี่คือ
มาจากลึกมันสูงอะ
อ้าก็ไม่กว้างหรอไม่กล่องอะ
ไม่กว้างเอาเลย
เอา
นี่ วิธีเอาหมดสมกันเลย
โอ้
โอ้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 ใจเย็นใจเย็นเจ้าใจเย็น
อืมอะไรตก เอออ๋ออ๋ออันนี้ อันนี้ อันนี้
อะไร
ต้น ต้นเงินเนี่ย
ต้นชา
อันที่เขาถ้าที่เห็นเอ่อคนเฒ่าคนแก่เขาว่านะคะ ถ้าถ้าเงินเงินสิกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเอาอันเนี้ยไปติดติดติดแล้วก็กลับจะกลับมาดีเหมือนเดิมนะอันเนี้ยก็ไม่รู้นะคะว่า
ดิดดูอันดิ
มันจะจริงหรือเปล่าเพราะเป็น
ไป
โอ้
เห็นอะไรก็เอาหมด
เอ้ยนี่ไงมันเป็นยางแบบเนี้ย
อ๋อ
แล้วก็นี่ไงหลอกมันหอมมากๆเลยอะ
ถ่ายเอาสักทุกอย่าง <laughs> อันนี้คือหลอกอันที่ที่อันอะไรอะ
พวงมาลัยกับพวงมาลัย
ใช่ เขาโอ้ ระหว่างทางก็เจอวัวนะคะ เยอะมาก ไปทำกับข้าวกันเลยค่ะ
อันนี้คือหมาจะหอมเองนะคะ ชื่อว่าเอ็น
ไป ล้างมือด้วย จะทำกับข้าวอะ จับหมา
เดี๋ยวไปเที่ยวตอนนี้ก็กำลังอ่า
ก็มากิน
หั่นมัน
น่าจะสิ้นเล็กนะ
สันเอ้ยมันสับปะหลังนะคะ หั่นชิ้นเล็กก็พอ
เพราะว่ามันลูกเล็ก
นี่เป็นน้ำน้ำซุปเนี่ยน้ำหม้อเจ็ดโมง
กว่าเราจะได้คือไฟก็ดับ
ไฟหลับนะคะ
เทียนสี่เล่มนะคะ กว่าจะได้นะคะ ตอนนี้เราก็หั่น
ตอนนี้ก็หั่น
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราจะหั่นเอออะไรอะ
เดี๋ยวอ้อมหมักฝรั่ง
หั่นอันนั้นไว้กับผักชี
อ้อผักชี แล้วก็จะจะหอมจะปอกหมักฝรั่งหมักฝรั่ง พูดผิดพูดถูกเออพูดไปเรื่อย
ใช่ เราจะหั่นนะคะ
ก็
แล้วก็
แม่มิดลงไหมเนี่ย
รากผักชีก็ใส่ด้วยนะคะ
ต้อง มิดอันก่อนจ้ะเดี๋ยวจะทำจะหั่นบางทีจะแกงใช่ไหม
น้องมอตีเฮือน
ใช่
จะแกง
ลุงน้ำมา
จะแกงแกงอันนั้นอีมัน
ผักชีเสร็จเรียบร้อยนะคะ
มอนหน่อยมีน้ำบ่อเนื้อไปแกงน้ำสด
เออ
ฮะ
มันเราไม่น้ำบอกอะ
นี่ใส่กาวมีแก๊งอะไรเนี่ยแก๊งสุดท้ายกันแล้วนี่ใช่แล้วก็
หั่นหมักฝรั่งนะคะ
ใช่แล้ว
ปอกปอกปึกที่เหมือนกันใช่ไหม
แล้วก็จะปอกนะคะ
แค่นี้อะมันนานขาวอะครับผม
ปอกอะไร
คนหนึ่งหั่น เอ้ยคนอันบางทีจะเอาจะหั่นอะไร
ก็จะหั่นแบบ เออ จะทอดแบบเหมือนเฟรนช์ฟรายนะคะ
แล้วก็ใส่พริกหม่าล่านะคะวันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะคะ ทุกวันเอ่อประมาณนี้ภัยภัยจะมาแล้วนะคะ
ไฟมา
แต่วันนี้ไม่มานะ
กับดับ
เป็นคงเป็นเพราะน้องคนที่มานอนด้วยนะคะ
น่าจะนะคะเราก็ไม่รู้นะ เพราะอะไรก็ไม่รู้
มาลุ้นกันเลยนะคะว่าเมนูเราจะมีอะไรบ้างนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เรายังไม่บอกนะคะว่าเราจะทำเมนูอะไร
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรารู้ตอนเสร็จนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
วิดโคตรใหญ่
เราก็ใส่เครื่องเคียงแล้วนะคะ แล้วก็ตำ
ตำตำใส่อะไร
จะใส่เออแกงแกงนะคะ
ก็กำลังหั่นบักฝรั่งเช่นเดิมนะคะ
ก็เสร็จแล้ว ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้นะคะ เรียบร้อย เราก็เตรียมไว้หมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็
เสร็จเรียบร้อยฝรั่งก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใส่เลย
เอาเลย
พี่ Jan Hom ก็จะไปแช่น้ำนะคะ ส่วนน้องก็จะทำผักแปมทอดนะคะ พี่ก็จะเอาอันนี้ไปแช่เกลือใช่ไหม
ใส่เอาไปแช่เกลือ
ช่วยๆกันทำคนละไม้คนละมือ
ค่ะ ตอนนี้ก็รอน้ำมันเดือดนะคะ ใส่เลยใส่เลย
น้ำมันยังไม่เลอะ
ไม่เหลือใช่
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจร้อนนะคะ ไม่ได้กินข้าวตั้งแต่กลางวันเลย
ใช่ กลางวันเราไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือเองเนาะ
ใช่ใช่อะลองใส่ดู
โอ้ได้แล้ว ร้อนเร็วจัง
ว้าวว้าว
ชอบชวนพี่ Jan Hom กินของแปลก
อันนี้ไม่แปลกเลยพี่ก็กินเหมือนกันนี่
ๆไม่
อร่อยอร่อย
ก่อนหน้านั้นไงอืมเพชรอืมเพชรควายอันนี้
เออ
เน้น
ก็ทอด
แบบมันไม่มีหอมโค มันไม่มีอะไรอะเขาเรียกอะไรอะ
พอต้องทอดแบบเดี๋ยวก็ค่อยใส่น้ำนะคะ
เรียกไม่เป็น
ใส่รสดีเนาะใส่ไปนิดนึงใส่อะไรนะ
ซีอิ๊ว
ใส่ซีอิ๊วนะคะ
ลำ
ลำโอ้ใส่เข้าไปเลยอาหารเทมือ
นี่ก็จะมีสีสันขึ้นมาเลย
เป็นสีลำเลย แล้วก็
อาลู
แล้วก็ใส่ใส่อันนี้นะคะ
เฮ้ย
เข้าไปเลย
วุ้นเส้น
วุ้นเส้นปุมันน้ำเดือดพอดี
เอาไป
อ่าไปเนียบเนียบเนียบเลยปากปากปาก
เงียบเงียบเงียบ เราทำเก่งกัน
แล้วก็ใส่ใส่ นี่นะคะ
ลงไปเลย
ลงไป
แกงอะไร
ตอนนี้ก็เหลือแล้วนะคะ
แกง
ใส่ลูกชิ้นเข้าไปเลยโอ้ยไม่รู้ว่าจะรสชาติจะเป็นยังไง คนนี่คนดูดิคือเดี๋ยวเอาเอาเอาตักขึ้นแบบว่ายั่วๆ
มันจะไม่มีสีสันอะไรเลยนะ
อร่อยตอนนี้เมนูเราก็เสร็จอ่าสองเมนูเองนะคะ ก็หิวข้าวแล้ว อีกเมนูก็ยังทอดอยู่นะคะ ตอนนี้ก็จะมาชิมดูนะคะ ก็จะมีอะไรอะ
ผักแปม
ผักแปมทอดใส่ไข่แล้วก็มี
แกงน้ำ
แกง นี่นะคะมีข้าวเหนียวเลยนะคะ เราก็เลยกินสองอย่างง่ายๆนะคะง่าย
แบบง่ายๆนะคะ ก็จะมีอันนี้แล้วก็ ก็จะทำเสร็จนะคะ เพราะว่าไฟก็ดับ โอ้พิถีพิถัน
ๆใช่ค่ะ เอาค่ะ กินดู กินชิมแกงดูก่อนนะคะ
ข้าวเหนียวกับ โอ้ คนหนึ่งซิมแกงคนหนึ่งซิมอันนี้เขาว่าของโปรดไง
ข้าวเหนียวนะคะ อืม อร่อย อร่อยไหม
มันรสชาติขมๆนำนะคะ เพราะว่าอร่อย
โอ้แกงเนี่ยอร่อย
แซ่บไหม
อืม
แบบเออถ้าจะทำแบบทำอะไรอะเขาเรียก ที่นี่เขาจะเรียกเออแกงน้ำสดนะคะเพราะว่ามันไม่มีเครื่องปรุงมันก็เลยสุดเองเลยจ้า
ใช่แล้วค่ะ กินข้าวด้วยกันนะคะ
อะไรแซ่บ
แซ่บ
มันจะมีรสหวานเผ็ด
ดู
แล้วก็เปรี้ยว
ก็จะชิมผักแปมทอดใส่ไข่ดู อืมอร่อยขม ไม่ใช่ขมแต่ก็อร่อย
อร่อย อะคุณต้องเจ้าค่ะ
ลืมลืมลืม
กินจนเพลิน
ทอด ทอดอะไรทอดแบบฝรั่งไว้
ทอดมันฝรั่งไว้
มันคงไม่สุกง่ายๆนะมันไม่สุกง่ายๆนั่นแหละอร่อยเมื่อเมื่อกี้แม่ทำไว้มีเมนูอะไรไม่รู้นะมีเนี่ยลืมไปนี่นะคะ จะเป็นเนื้อส้มใส่กับมันเมื่อกี้เอามา เนื้อส้ม
ใช่
แล้วก็
จะเป็นหน่อหน่อตำ
หนอ ตำ แล้วก็คั่วนะคะ
เปี้ยงผักแก้ง
แล้วหมกแย่ง ตอนนี้เพนพายเราก็มาแล้วนะคะ
ใส่พริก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 
กินไหม ใส่พริกหม่าล่าเนาะ
มัน
พริกพริกหม่าล่านี่จะอร่อยหรือเปล่า
เอาเอาหวานมาเลย เอาหวานมาเลยทำทำเลย
น่าจะได้แล้วแหละอย่างนี้มาล่าเชียงตุง
นี่นะคะ มาแล้วไม่ไม่ไม่ค่อยเห็นเนาะเพราะว่าไฟไม่มา
เอาเอาเอาใส่ไว้ในในในอ่างนะหมูตัวเก็บหลัง
ตำตรงกลางนี่เลย
เนี่ยเป็นจ้างเก็บเก็บหนัก
ตก
จะวุ่นวายอะไรขนาดนี้เนี่ยไปลองชิมดูอินยาอืมกรอบเห็นมาได้อีนะ
ไม่อ้วนได้ยังไงอ่ะ กินทุกเช้าทุกกิน
เห็นมาได้อย่างนี้นะคะ
กินได้กินดีเราอ่ะ
ไปละนี่นะคะ
ใช่ไหมพี่
ก็ใส่อันนี้ ใช่
กินได้กินดี กลัวไม่อ้วนกินหมูปิ้งด้วยนะคะ
อร่อย
บอกกันว่า มันเผินมือ
ค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาที่นอนแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
ก็
แล้วก็กด Subscribe ให้เราสองคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย.